ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธ,ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหราาธธนะโต,ะต,ะตสัมาสมาสัมพุทธ,ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาสกาเรณะพุทธังปูเชมิอิมินาสกาเรณะอมังปูเชมิ อิมินาสกาเรนะสังคังโปเชมิอิมินาสกาเรนะติวลีเถระโปเชมิอิมินาสกาเรนะสังกจ,จายเถระโปเชมิอิมินาสกาเรนะอุปคุตเถระโปเชมิติวลีสังกจายอุปคุตจะมหาเถโรเทรวะตานระโปชิตโต โระโหปัชญาทิมหิอาหังวันทามิตังสัทธาเอหิบูชาเอหิจิตติจิตตังอินทราพมมังมนุษสังจะปูชิตตังติวลีอารัธนานางนชชลีติตังกจายอารัธนานางนปุเนวังอุปคุตอารัธนานางจิตติลาพังจิตตังสุขขัง ติวลีประสิทธิเมสัพพลาพังตถาโสถีสังกจายประสิทธิเมมหาโพคังปุขังปัชญาทิมหิอุปคุตประสิทธิเมมหาลาพังสัพพสุขโขพระวันตุเมอิมินาสการณะพุทธังโปเชมิอิมินาสการณนะรมอม,นะมังโปเชมิ อิมินาสกาเรนะสังคังโปเชมิอิมินาสกาเรนะติวลีเถระโปเชมิอิมินาสกาเรนะสังกจา,ายเถระโปเชมิอิมินาสกาเรนะอุปคุตเถระโปเชมิเติวลีสังกจายอุปคุตจะมหาเถโรเทะวะตานระโปชิตโต โระโหปัชญาทิมหิอาหังวันทามิตังสัทธาเอหิบูชาเอหิจิตติจิตตังอินทราพมมังมนุษสังจะปูชิตตังสิวลีอารัธนานางนชชลีติตังกจายอารัธนานางนปุเนวังอุปคุตอารัธนานางจิตติลาพังจิตตังสุขขัง ติวลีประสิทธิเมสัพพลาพังตถาโสถีสังกจายประสิทธิเมมหาโพคังปุขังปัชญาทิมหิอุปคุตประสิทธิเมมหาลาพังสัพพสุโข,ขพระวันตุเมอิมินาสการณะพุทธังโปเชมิอิมินาสการณนะรอัมนะมังโปเชมิ อิมินาสกาเรนะสังคังโปเชมิอิมินาสกาเรนะติวลีเถระโปเชมิอิมินาสกาเรนะสังกจ,จายเถระโปเชมิอิมินาสกาเรนะอุปคุตเถระโปเชมิเติวลีสังกจายอุปคุตจะมหาเถโรเทวะตานระโปชิตโต โระโหปัชยาทิมหิอหังวันทามิตังสัทธาเอหิบูชาเอหิจิตติจิตตังอินทราพมมังมนุษสังจะปูชิตตังสิวลีอารัธนาน,งนางณชชลีติสังกจายอารัธนานางณปุเนวังอุปคุตอารัธนานางจิตติลาพังจิตตังสุขขัง ติวลีประสิทธิเมสัพพลาพังตถาโสถีสังกจายประสิทธิเมมหาโภคังปุขังปัจชาทิมหิอุปคุตประสิทธิเมมหาลาพังสัพพสุโข,ขพระวันตุเมอิมินาสกาเรณะพุทธังโปเชมิอิมินาสกาเรณนะรอัมนะมังโปเชมิ อิมินาสกาเรนะสังคังโปเชมิอิมินาสกาเรนะติวลีเถระโปเชมิอิมินาสกาเรนะสังกจายเถระโปเชมิอิมินาสกาเรนะอุปคุตเถระโปเชมิเติวลีสังกจายอุปคุตจะมหาเถโรเทวะตานระโปชิตโต โระโหปัชญาทิมหิอาหังวันทามิตังสัทธาเอหิบูชาเอหิจิตติจิตตังอินทราพมมังมนุสสังจะปูชิตตังติวลีอารัธนานังนชาลีติตังกจายอารัธนานังนปุเนวังอุปคุตอารัธนานังจิตติลาพังจิตตังสุขัง สิวลีประสิทธิเมสัพพลาพังตถาโสถีสังกจายประสิทธิเมมหาโพคังลุขังปัชญาทิมหิอุปคุตประสิทธิเมมหาลาพังสัพพสุขโขพระวันตุเมอิมินาสการนะพุทธังโปเชมิอิมินาสการณนะรอัมนะมังโปเชมิ อิมินาสกาเรนะสังคังโปเชมิอิมินาสกาเรนะติวลีเถระโปเชมิอิมินาสกาเรนะสังกจายเถระโปเชมิอิมินาสกาเรนะอุปคุตเถระโปเชมิเติวลีสังกจายอุปคุตจะมหาเถโรเทวะตานระโปชิตโต โระโหปัชญาทิมหิอาหังวันทามิตังสัทธาเอหิบูชาเอหิจิตติจิตตังอินทราพรม,มังมนุสสังจะปูชิตตังติวลีอารัธนานังณชาลีติตังกจายอารัธนานังณปุเนวังอุปคุตอารัธนานังจิตติลาพังจิตตังสุขขัง ติวลีประสิทธิเมสัพพลาพังตถาโสถีสังกจายประสิทธิเมมหาโพคังปุขังปัชญาทิมหิอุปคุตประสิทธิเมมหาลาพังสัพพสุโข,ขพระวันตุเมอิมินาสการณะพุทธังโปเชมิอิมินาสการณนะรมอม,นะมังโปเชมิ อิม ra ินาสกาเรนะสังคังโปเชมิอิมินาสกาเรนะเติวลีเถระโปเชมิอิมินาสกาเรนะสังกจายเถระโปเชมิอิมินาสกาเรนะอุปคุตเถระโปเชมิเติวลีสังกจายอุปคุตจะมหาเถโรเทวะตานระโปชิตโต โระโหปัชญาทิมหิอาหังวันทามิตังสัทธาเอหิบูชาเอหิจิตติจิตตังอินทราพมมังมนุษสังจะปูชิตตังติวลีอารัธนานังนชาลีติสังกจายอารัธนานังนปุเนวังอุปคุตอารัธนานังจิตติลาพังจิตตังสุขขัง สิวลีประสิทธิเมสัพพลาพังตถาโสถีสังกจายประสิทธิเมมหาโพคังลุขังปัชยาทิมหิอุปคุตประสิทธิเมมหาลาพังสัพพสุขโขพระวันตุเมอิมินาสการณะพุทธังโปเชมิอิมินาสการณนะรมอม,นะมังโปเชมิ อิมินาสกาเรนะสังคังโปเชมิอิมินาสกาเรนะติวลีเถระโปเชมิอิมินาสกาเรนะสังกจายเทระโปเชมิอิมินาสกาเรนะอุปคุตเถระโปเชมิเติวลีสังกจายอุปคุตจะมหาเถโรเทวะตานระโปชิตโต โระโหปัชญาทิมหิอาหังวันทามิตังสัทธาเอหิบูชาเอหิจิตติจิตตังอินทราพมมังมนุสสังจะปูชิตังติวลีอารัธนานังนะชลีติสังกจายอารัธนานังนะปุเนวังอุปคุตอารัธนานังจิตติลาพังจิตตังสุขขัง ติวลีประสิทธิเมสัพพลาพังตถาโสถีสังกจายประสิทธิเมมหาโพคังลุขังปัจชาทิมหิอุปคุตประสิทธิเมมหาลาพังสัพพสุขโขพระวันตุเมอิมินาสการนะพุทธังโปเชมิอิมินาสการนะรมอม,นนะมังโปเชมิ อิมินาสกาเรนะสังคังโปเชมิอ erm ิมินาสกาเรนะติวลีเถระโปเชมิอิมินาสกาเรนะสังกจายเถระโปเชมิอิมินาสกาเรนะอุปคุตเถระโปเชมิติวลีสังกจายอุปคุตจะมหาเถโรเทวะตานระโปชิตโต โระโหปัชญาทิมหิอหังวันทามิตังสัทธาเอหิบูชาเอหิจิตติจิตตังอินทราพมมังมนุษสังจะปูชิตตังติวลีอารัธนานังนัชลีติตังกจายอารัธนานังนัปุเนวังอุปคุตอารัธนานังจิตติลาพังจิตตังสุขขัง ติวลีประสิทธิเมสัพพะลาพังตถาโสถีสังกจายประสิทธิเมมหาโพคังปุขังปัชญาทิมหิอุปคุตประสิทธิเมมหาลาพังสัพพสุโข,ขพระวันตุเมอิมินาสการณะพุทธังโปเชมิอิมินาสการณนะรมอม,นะมังโปเชมิ อิมินาสกาเรนะสังคังโปเชมิอิมินาสกาเรนะติวลีเถระโปเชมิอิมินาสกาเรนะสังกจายเถระโปเชมิอิมินาสกาเรนะอปุปคุตเถระโปเชมิเติวลีสังกจายอปุปคุตจะมหาเถโรเทวะตานระโปชิตโต โระโหปัชญาทิมหิอาหังวันทามิตังสัทธาเอหิบูชาเอหิจิตติจิตตังอินทราพมมังมนุสสังจะปูชิตังติวลีอารัธนานังนชาลีติตังกจายอารัธนานังนปุเนวังอุปคุตอารัธนานังจิตติลาพังจิตตังสุขขัง ติวลีประสิทธิเมสัพพลาพังตถาโสถีสังกจายประสิทธิเมมหาโพคังลุขังปัชยาทิมหิอุปคุธประสิทธิเมมหาลาพังสัพพสุขโขภวันตุเม